นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับสวัสดีครับนะ เป็นเหรียญรุ่น เจ้าสัวชนะจนนะครับการันตีลงยา นะครับ1ลังเนี่ยจะการันตีลงยาทุกเหรียญเลยนะครับเนื้อประกันเนื้อเงินให้2เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับนะก็พุทธาภิเษก2วาระนะครับนำฤกษ์วันที่9ตุลานะครับแล้วก็เสกจริงวันที่13ธันวานะครับรุ่นนี้ก็สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยแล้วน่าเก็บนะครับน่าเก็บมากนะครับสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดให้ลุ้นนะครับยังไม่ได้เปิดให้ลุ้นนะครับก็ใครที่สนใจนะครับ ติดตามผมได้ในช่องทาง Facebook หรือเพจหรือใครที่ไม่ได้เล่นเฟซหรือเล่นเฟซเล่น ไลน์นะครับก็ลองโทรเข้ามาสอบถามนะครับผมก็จะแปะเบอร์ไว้ด้านล่าง นะครับด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับรุ่น เจ้าสัวชนะจนนะครับพุทธาภิเษกนำฤกษ์นะครับ9ตุลานะครับเสกจริงเมื่อวันที่13ธันวานะครับรุ่นนี้การันตีลงยาทุกเหรียญ นะครับลายธงชาตินะครับด้านหลังด้านหน้าจะเป็นเหรียญไข่นะครับเหรียญไข่นะครับทรงจะเหมือนชนะจนหลวงพ่อรวยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะยังไม่เอาขึ้นมานะครับ ยังไม่เปิดให้มาลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรุ่นไหนเนี่ยนะครับ ค่อยมาติดตามนะครับค่อยมาติดตามเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สาธุสาธุครับน้องยุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องยุ
ครับ เก็บดูสร้อยผมด้วยเนาะ
หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับผม สาธุสาธุครับหลวงพี่ นะครับวันนี้เลื่อนยศทบและ เจ้าสัวชนะจนนะครับแล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับที่พี่พงษ์สัตหีบนะครับ ดูแลและจัดสร้างนะครับผมเองวันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมพิธีปลุกเสกของวัด ของหลวงพ่อนะครับวันนี้เป็น วันดีมากๆเลยครับผม หลายรุ่นเลยครับหลวงพี่ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้หลวงพ่อพัดเริ่มปลุกเสกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เรามา
<laughs>